สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนนะครับเมื่อวานนี้ก็แตกกระจุยไป2น้อย <coughs> เนาะเอาเป็นว่าใครติดตามก็ขอให้โชคดีนะครับในทุกๆวันที่แอดมินวางเนาะอาจจะเข้าบ้างนะครับไม่เข้าบ้างแต่ถ้าเข้าก็แตกไปนะอันนี้ดีใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ3แถวเหมือนเดิมครับแถวแรก78มากับ6950อันนี้ปกตินะครับแถวที่2นะครับ34มากับ6789พิเศษครับแถวที่3 AP 53มากับ0126ดึงเด่นวันนี้นะครับเมื่อวานนี้8กับ9นี่มารัวเลยเนาะ78ครับแถวแรก มากับนะครับ6 9นะครับ5 3ครับ7มา78 79นะครับ76 75 73 8มา86นะครับ89 85 83หลักร้อยนะครับ0ครับ078นะครับ079 076 075 073 086ครับ089 085ครับ083เน้นนะครับ น่าจะ8เหมือนเดิมนะมา เน้นไปที่78นะครับ86 89ตัวเดิมนะ ก็อะไรเดิมๆนะฮานอยมันชอบนะครับ078นะครับ089แล้วก็086สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้วันที่4นะครับวันศุกร์เนาะ ไปตำได้หมดนะครับตั้งแต่นอยเฉพาะกิจตอนเย็นเนี่ยนะครับมาบ่อยเหมือนกันนะครับนอยเฉพาะกิจ แล้วก็ที่เหลือก็ลุ้นๆกันไปครับสำหรับแนวทาง หวยฮานอยวันนี้ครับ